ครับสวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้นะครับผมอาจารย์อรัญนะครับนะจะมาแนะนำนะครับนะเกี่ยวกับวิธีประกอบพ่วงข้าง พ่วงข้างชุดนี้ครับนะเป็นชุด ตัดส่งไปประกอบ เองนะครับนะที่บ้านนะครับเขาเรียกว่าตัดแบ่งกันคนละครึ่งอีกครึ่งหนึ่งตัดส่งประกอบอีกครึ่งหนึ่งไปประกอบเองนะครับนะเป็นชุดที่ดีที่สุดถูกที่สุดย่อมเยาที่สุดนะครับฟรีสีหนึ่งกระป๋องโอเค ครับนี่แหละครับเข้าสู่วิธีการประกอบพ่วงข้างนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยนะ ว่าการประกอบนี้ จะทำอย่างไร นะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ทุกท่านนะครับเข้าที่ให้ดี ครับเราก็จัดเรียงของไว้นะครับนะตามลำดับนะครับนี่วิธีการเรียงของนะครับง่ายๆนะครับนะ เราก็เรียงมาเลยตั้งแต่ยาวมาหาสั้นนะครับนะเรียงไว้เลยกันลืมก็นะง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราก็หยิบง่ายๆนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็มีซุ้มล้อกับร้อยสองกับแปดเก้านะเราต้องจำให้ได้สักนิดนึงตัวนี้นะฮะ เอาละอ้าวเข้าไปหยิบเลยร้อยสองก่อนสองอันถือมือซ้ายกับมือขวาวางไว้เรื่องนี้เลย วางแบบนี้เลย เอออ้าวแล้วเอาแปดเก้าปิดหัวปิดท้าย นี่ปิดหัวปิดท้ายนะครับนะอ่า ปิดหัวปิดท้ายไว้นะครับเข่าๆไว้ก่อนนะ แล้วก็หยิบหกสิบใส่ตรงกลาง หกสิบใส่ตรงกลางเลยสามตัว นี่ อ่าสามตัวเลยครับ นั่นแหละ ยังไงนะครับอย่าลืมใส่รองเท้าบูทนะครับเวลาประกอบโอ้ไม่ใช่นะครับอ่าไม่ใช่รองเท้าอะไรก็ได้ครับไม่เกี่ยวนะอ้าวเอาเอาประกอบเลย นี่แหมทำให้ตกอกตกใจ นะครับ นะเออเขาไม่ได้ไปถอนหญ้านะครับใส่รองเท้าบูทเชื่อมได้ นี่ทำแบบนี้นะครับอ้าวแล้วฝั่งทางนี้เอาของดักไว้อ่าของดักไว้ อ่าดักไว้ไม่จะให้มันถอยนั่นละเออก้อนหินก็ได้ครับเราที่บ้านเราไม่มีเหล็กไม่มีอะไรก้อนหิน เออ เอาแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงให้ดีนะ อ่าเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ต้มทิ้งหรือไม่ก็แกง นะอ่าเอาละเราวัดให้เท่าๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตรงกลางเราต้องเอาร้อยสองนี่นะครับทุบก่อนนะครับทุบปลายสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเชื่อมง่ายๆนะครับร้อยสองนะครับสองตัวมีสองตัวทุบดูให้ดีนะครับอย่าให้มันบิดนะอ่าท่าเดียวกันนะครับอ่าละเอียดนะครับนะละเอียดเลยนี่เนี่ยอ่าทุบไปหน่อยนึงอย่าทุบเยอะ
ครับไป
ครับ นะอ่าวิธีการทุบนะครับทุบอย่างไรทำให้แป๊บเนี่ยไม่บี้เยอะนะครับถ้าบี้เยอะเนี่ยเขามองดูว่าแป๊บเนี่ยมันจะบางมากแต่เราก็ทุบให้มันหัวอย่างเดียวเนี่ยให้มันมุมมุมเข้าไปฮะนะให้มันฮุบเข้าไปนิดนึงมุบเข้าไปนิดนึงนี่วิธีการทุบนะครับอ่า ทุบเลี้ยงๆเข้าไปนั่นแหละครับอ่ามันจะมองดูแป๊บเนี่ยมันจะดูว่าแข็งแรงขึ้นอ่านิดเดียวมิบนิดเดียวนะอ่าถ้าทุบแบนเยอะๆเนี่ยเขาก็มองดูว่าเหล็กเนี่ยบางแน่นอน เพราะว่าอันนี้วิธีการทุบของผมนะครับไม่เกี่ยวกับใครนะฮะอ่าใครจะทำตามก็ได้นะครับนะอันนี้ไม่หวงวิชานะครับ ตรงนี้นะครับดูสักนิดนึงนะก่อนจะเชื่อมนะครับตรงนี้นะเราให้มันเกินนะแปดสิบเก้านะออกมาสักหน่อยนึงนะครับประมาณครึ่งเซนนะครับอ่าประมาณครึ่งเซนนะตรงนี้นะครับอย่าปล่อยสั้นเลยนะครับมันจะไม่สวยนะผมตัดเผื่อมาให้แล้วนะครับอ่าแปดสิบเก้ายาวออกมาจากร้อยสองสักนิดนึงโผล่มาโผล่หัวออกมาเชื่อมง่ายครับแบบนี้เอาละเชื่อมเลย จุดที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับท่านอย่าพลาดนะครับกระพริบตาเมื่อไหร่นะครับ ท่านก็จะไม่เห็นทันที ตัวนี้เราจะใช้ไฟประมาณเจ็ดสิบนะครับหกสิบ เจ็ดสิบนะครับเพราะว่าแป๊บตัวนี้จะบาง มีความหนาความบางนะครับหนึ่งมิลสองเท่านั้นเองมิลสองเท่านั้นเองนะครับนะอ่าใช้ฉากจับหน่อยนะครับจับให้ดีแล้วเชื่อมให้แน่นเลยเป็นตัวแรกเชื่อมให้แน่นเลยครับให้ได้ฉากจริงๆเลย ครับเชื่อมให้แน่นเลยนะครับตัวแรกเนี่ยครับเอาให้ได้ฉากแน่นอนเลยแล้วจะช่วยตัวอื่นได้ นะครับอ่าเพราะว่าสถานที่ของเราอาจที่จะไม่เรียบดูที่เดิมก่อนเหมือนเดิมไหม อ่า เช็คดูเป๊ะไหม อ่าโอเคก็แน่นอนแล้วทีเนี้ยจะไปตรงอื่นมันก็ไม่มีปัญหา อ่าเรามานี่ก่อนนี่มาตรงนี้ก่อนนะครับนะมาจุดที่สองนะครับจุดที่สองก็คือจุดนี้หัวฝั่งตรงนี้ อ่า นะครับอ่าให้ได้เหมือนกันเลย อ้าวเชื่อมเลยครับ เชื่อมเลย เชื่อมด้านนอกครับแต่งง่าย ถ้าเชื่อมด้านในแต่งยาก ให้มันติดเหล็กกลมๆก่อนจิ้มให้มันติดเหล็กกลมๆก่อนนะครับเพราะเหล็กกลมมันจะหนากว่าปากเหล็กนะครับนะจะติดง่ายนะครับผู้ที่เพิ่งเริ่มทำนะครับนะ นะถ้าเกิดสั่งของผมไปแล้วเอาไปฝึกประกอบนะครับนะวิธีการเชื่อมก็อันนี้เป็นเทคนิคนะครับให้เราเชื่อมเหล็กกลม ให้ร้อนก่อนแล้วก็เริ่ม นะจิ้มเหล็กเล็กจิ้มปาก นะ นะแล้วก็ค่อยจิ้มปากตัวที่เราทุบนะครับถึงจะติดง่ายครับจุดที่สองเสร็จแล้วครับก็ใส่ อ่า หกสิบนะครับอ่าหกสิบใส่ประมาณนั้นก่อนไว้ประมาณนั้นอ้าวเชื่อมเลย นะไว้หัวไว้ท้ายนะครับแล้วก็เชื่อมเลยครับอ่าไว้ประมาณนี้นะอย่าเข้าไปชิดนะครับ อ้าวเชื่อมเลยครับกดให้แน่นแล้วเชื่อมเลย อ่า นะ อย่าให้สูงเกินให้เสมอ นะครับถ้าสูงเกินปากมันจะโผล่นะครับมันจะมีช่องปาก โผล่แล้วก็เชื่อมยาก นั่นละอ้าวพอมาฝั่งทางนี้บ้าง นะครับ อ่าเชื่อมหัวเชื่อมท้ายก่อนนะครับกันมันเด้งกันมันดีดนี่ เราก็จะได้ทำงานง่ายนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับนะ นี่เชื่อมเลยนั่นละ ทำหัวทำท้ายก่อน อ่า เอาให้แน่นเลยอย่าให้หลุดโอเค นะครับ เอาแล้วเดี๋ยวเราก็จัดเอายี่สิบสี่มา ยี่สิบสี่ สี่ตัว นั่นแหละครับยี่สิบสี่นะครับ นั่นแหละครับยี่สิบสี่ สี่ตัวใส่ตรงกลางไปเลยเรียงไปช่องช่องละอันนะครับ รุ่นนี้จะมีใช้ยี่สิบสี่นะครับตรงกลางอย่างเดียวนะครับช่องตรงกลางอย่างเดียวริมๆไม่ต้อง นะครับ อ่าตรงกลางอย่างเดียวนี่แหละครับยี่สิบสี่ นะครับใส่ไปเลย นะอ่าเดี๋ยวถ้ามันตึงเราก็แจงแต่งการเชื่อม
คือวิธีหน่อยนะครับ
การแบ่งนะครับ นะ เชื่อมเลยครับ อืม เชื่อมง่ายนะเล็กตัวเนี้ย ครับเราก็วัดเกี่ยวเลยนะครับวัดง่ายๆนะครับข้อมหัวข้อมท้ายเลยหกสิบสี่ ครึ่งของหกสิบสี่ก็สามสิบสองปึ๊ด นี่ทันกินแน่นอนนะครับวันนี้ก็ติดได้เลย นั่นแล้วก็ขีดปึ๊บนะเดี๋ยวเราก็จับใส่ตรงกลางครับ นี่ ปึ๊ด ขีดเลย ปึ๊ด นี่ครับเร็วช่างคนนี้ประกอบเร็วครับนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับเลยเชื่อม นั่น นี่นะครับจับตรงกลางอย่างเดียวนะครับง่ายๆครับ ถ้าเดี๋ยวปูพื้นนะครับท่านก็จะไปหาไม้ก็ได้ใส่ปูนะครับปูพื้นไม้ก็ได้หรือว่าปูพื้นแผ่นแบนท่านก็ไปหาเพิ่มเติมนะครับ นะก็จะได้ง่ายไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะครับถ้าผมมีแผ่นไปให้ด้วยเนี่ยมันจะหนักและค่าขนส่งจะแพงท่านก็จะบอกว่า ของอาจารย์เนี่ยขายแพงทุกอย่างไม่ใช่หรอกครับมันแพงค่าขนส่งครับพี่นะนะครับท่านนะ ว่ากันนะครับนะบอกกันตรงๆครับง่ายๆบอก บอกไม่ทันเดี๋ยวก็ ไม่บอกตรงๆก็เสียเวลาครับนะตอนนี้คนเริ่มลำบากมากขึ้นเลยเราต้องบอกกันตรงๆบอกเร็วๆ อืม เอานี่เชื่อม เชื่อมต่อมาเลยครับตรงกลางอย่างเดียวนะครับนะถ้าเรามีเอ็นกลางตรงนี้นะครับ จะแข็งจะเพิ่มความแข็งนะครับความแข็งแรงจะอยู่ในช่องแค่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ถ้าเราไม่มีเอ็นกลางนะครับความแข็งแรงจะ น้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นช่องยาวๆนะครับมันจะแอนได้เราบรรทุกของหนักมันก็จะแอนอ่ามันก็จะแอนได้นะครับอันนี้คือเป็น วิธีการที่มองเห็นตามสภาพที่ผมเคยใช้มานะครับที่เคยแก้แก้ไขนะครับอ่ะต่อไปนะครับดูไปเลยครับตัวสุดท้ายนี้ถ้ายาวนะครับเราก็ไปเจียมาสักหน่อยนึง นะครับอ่าแล้วก็ไปเจียมาสักหน่อยนึงนะอ่าก็จะพอดีใช้ได้เลยนะครับนะอ่าเจียมาสักนิดนึงมันก็จะใช้ได้ผมตัดเผื่อไปเล็กน้อยนะครับกันนะฮะอ่าอาทีจะตึงจะคับไปสักนิดนึงก็แต่งเจียนิดหน่อยนะครับก็จะใช้ได้เลย นะครับโอเคเชื่อมได้เลยนี่อย่างนี้ ก็จะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะนี้อีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อเชื่อมกันมันแอนนะครับต้องกลับก่อนนะครับพื้นเนี่ย นะพื้นนี่ต้องสำเร็จให้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวแอนถ้าแอนเราก็เหยียบนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้พื้นเขาตรงเรียบนะครับนี่ ประกอบแล้วจะเป็นงี้อ้าวเดี๋ยวเราเชื่อมตรงนี้เลยให้แข็งแรงเลยนะครับนะอ่าเพื่อเชื่อมให้แข็งแรงเลยเพราะการบิดพื้นฐานตรงนี้ต้องให้แน่นก่อนนะครับจึงจะไปทำตรงอื่นได้เพิ่มเติม นะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะครับนี่เปลี่ยนตัวเชื่อมเป็นตัวเขียวดูซิว่า จะเหมาะกับเหล็ก สังกะสีไหมซิก้าสังกะสีชุบสังกะสีนะครับ ซิก้าชุบสังกะสีนะครับนะพ่วงข้างตัวนี้นะครับ นะอ่า อ้าวเชื่อมเลย นี่ นะเสียงจะผิดนิดหน่อยนะครับเสียงจะนิ่มนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตู้เชื่อมตู้เขียวเขียวนะครับนี่ตู้เขียวเขียวนี่นะอ่าเชื่อมได้ดีทีเดียวใช้ไฟก็ประมาณนี้นะครับ อ่าไฟเขาเร่งสูงสุดก็คือหกร้อย แต่อันนี้เร่งแค่สี่ร้อยนะครับเชื่อมละเอียดฟิตเลย อ่าเชื่อมเลยอย่าขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับอย่าเหยียบข้างบนนะครับมันจะแอน แล้วก็เชื่อมแบบนี้เลยจนแน่นทุกจุดนะครับแล้วเราก็พลิกกลับด้านเดิมเดี๋ยวใส่ซุ้มล้อได้โอเค นะทำตามนี้เลยครับได้แน่นอนสูตรคนละครึ่ง โอเคครับต่อมาเรามาใส่ซุ้มล้อครับ อ่าใส่ซุ้มล้อนะครับฝั่งทางนี้ก็ อ่าถ้าเรามีแม่เหล็กอย่างนี้ก็ดีนะครับช่วยจับของช่วยจับให้ให้ตรงง่ายขึ้น นะครับอ้าว ไม่เป็นไรแล้วก็วัดดูนู้นได้ฉากเปล่าแต่งให้ได้ฉากแล้วเชื่อมให้แน่นเลย แต่งให้ได้ฉากเชื่อมให้แน่นได้อ้าวโอเคง้างออกนิดนึงแล้วก็เชื่อมติด ง้างออกนิดนึงแล้วเชื่อมเลย ไม่ยากครับ แก้ง่ายๆถ้ามันไม่ออกก็เดี๋ยวเราก็เชื่อมซ้ำไปมันก็เด้งออกเองครับไม่ยาก เชื่อมเลย เช็คดูอีกที นั่น ตรงไหมใช้ได้เลยนั่นน่ะ โอเคเชื่อมให้แน่นนะครับนะ อ่าอย่าลืมเชื่อมให้แน่นอ้าวเดี๋ยวเรามาฝั่งทางนี้ ครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับเราจะต้องให้แข็งแรงเลยครับตั้งศูนย์ให้ดีแล้วก็เชื่อมให้แข็งแรงเลย นะเพื่อเป็นหลัก เป็นแนวทาง ให้กับตนอื่น วัดฉากหน่อยแต่งหน่อยวัดทางนี้ทางนู้นอย่าไปวัดนะ ให้วัดทางพื้นหนานะครับถ้าพื้นเล็กนู่นน่ะมันจะกระดกนะครับวัดแล้วมันจะไม่ได้ศูนย์โอเคอ้าวแต้มรอยเดิมแล้วง้างนิดนึงแต้มรอยเดิมให้ร้อนแล้วง้างนิดนึงเทคนิคนะครับ นะถ้ามันไม่ตรงนะครับแต้มรอยเดิมแล้วก็ง้างออก เออ อันนี้เทคนิคนิดเดียวนั่นแหละครับโอเค อ้าวแล้วก็วัดฉากปึ๊บ อ่าแล้วก็แต้มฝั่งนู้น แต้มฝั่งนู้นให้ได้ก่อนถ้าเกิดยังไม่พอก็มาแต้มฝั่งนี้แล้วก็ตีหน่อยนึงได้แน่นอนครับ ขยับขยับจับให้ดีนะครับนะให้มันดูแลดีๆหน่อยเออนี่เอ้าแล้วก็เอาสิบแปดนะครับนะตั้งศูนย์นั่นเลยไม่ต้องใช้ตลับเมตรวัดก็ได้นะครับใช้สิบแปดของเขาเนี่ยอ้าวใส่ตัวบนตัวหนึ่ง ล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง ล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง ข้างบนนี่ นี่นะครับนี่ลักษณะนี้นะครับจับข้างบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งแล้วก็แต้มเลยครับ แต้มเลยเอาให้อยู่ ให้อยู่ไว้ก่อน อ่า เอาละโอเคเอาแล้วก็แต้มข้างบน ข้างบนนะครับขยับถอยหลังไปหน่อยนึงใหญ่ถึงโค้งนะใหญ่ถึงโค้งเดินหน้ามานิดนึงอ่าเอาละ เอาเชื่อมเลยครับ เออเชื่อมเลยปึ๊บอ้าวซ้ายขวาจับฉาก จับฉากนะครับ อืม นั่นละอ่าแค่นั้นพอก็รู้แล้วว่า แค่ไหน ปึ๊บ จิ้มง้างนิดนึงจิ้มง้างนิดนึง อ่า ครับ คลิปประกอบนี่ครับบางทีอาทิจะยาวนะครับนะอาทิจะต้องแยกเป็นสองตอนนะครับนะก็เพื่อที่ให้คนใหม่นะครับที่ฝึกประกอบนะครับจะได้ชัดเจนประกอบได้แน่นอนนะครับนะต้องประกอบได้แน่นอนดูคลิป หนึ่งครั้งประกอบได้เลย ข้างล่างก็ใส่เข้าไปด้านขวางที่ลุง ใส่ด้านขวางมันจะนั่นอ่านั่นแน่ เออมันจะปากกว้างแล้วก็ใส่ข้างบนเดี๋ยวมันหุบเดี๋ยวเราดึงมันจะหุบข้างบนตัวหนึ่ง นั่นแหละครับนี่ขาไว้นั่นอ้าว ไม่เชื่อเราเลยเนาะมันหล่นไปได้ยังไงเอาละ เชื่อมเลยข้างล่างครับอืม ปึ๊บดึงไว้ข้างล่าง นี่นะ อันนี้นะครับมันจะเหลือนะครับนี่เห็นไหมครับมุมอะอ่ามุมนะครับมันจะเหลือเยอะนะครับเราเผื่อไปฝั่งทางนู้นเยอะๆก็ได้นะครับนะอันนี้ก็จะเหลือเยอะไปหน่อยนึงนะครับผมเผื่อไปให้เหลือมากเราก็ตัดทิ้งครับ ไม่ยากครับ เออ นะ ข้างบนนะครับอย่าเอาไปไกลโค้งเกินไปนะครับมันจะเอ่อไม่แข็งแรง ก่อนสักทีนึง เออเดี๋ยวก็ดีเอง ครับ อ้าวแข็งสักนิดนึงครับให้แข็งสักนิดนึง ได้แล้วใส่ตรงกลางครับวัดให้ได้กึ่งกลางก็ใช้ได้ครับ อืม อ้าวจับฉาก เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ครับอ่าเดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ด้านขวานะครับ ครับแล้วก็มาใส่ด้านขวานะครับนะตั้งเลย อ่า ครับนี่ ฝั่งนี้เราก็หาถ้าเรามีแม่เหล็กแล้วก็ เร็วขึ้นนะครับใช้แม่เหล็กช่วยจับอืมแล้วก็ตั้งสูงฝั่งนู้นยังไงอย่าลืมครูอาจารย์นะครับฉาก อ่าจับให้เที่ยง ครับ นี่ เดี๋ยวขี่ไปตลาดแล้วเขามองดูแล้วมันไม่สวยนี่เขาไม่ซื้อของอาจารย์นะ เออ ยังไงต้องทำให้ดีหน่อยประกอบให้ดีหน่อยครับขาเหยียบเข่าดันเชื่อมเลยนี่นะครับนี่ อ่า เป็นแน่นอนครับ ชุดเดียวนี่ประกอบได้ ทำขายเองก็ได้เลยนะครับตัดเองก็ได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อของผมก็ได้นะ เออแต่ถ้าซื้อผมแถมสีนะครับหนึ่งกระป๋อง นะครับถ้าซื้อของผมเนี่ย นะในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแถมสีหนึ่งกระป๋อง นะครับจะไปตัดเอง เอ่อเอาไปตัดเองทำแบบเองได้เลยครับผมอนุญาตนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ลำบาก นะครับ ทำเองเลยจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราก็จะประหยัดขึ้นนะครับ นะสั่งผมอาทีมันจะแพง ก็เอาสูตรนี้ไปตัดได้เลยครับนะผมไม่หวงไม่ห้ามนะครับสำหรับ คนที่ไม่ค่อยมีใช้ไม่ค่อยพอกิน นะครับทำขายก็ได้เลยนะครับนะผมไม่ว่านะครับ ทำเลย ครับตอนนี้เราก็จะใส่ข้างหน้าครับชุดนี้เป็นหน้าตรงนะครับนะอ่าหน้าตรง นะครับ อืมเอาตั้งข้างซ้ายหน่อยดูว่ามันสูงเท่าไหร่เดี๋ยวมันเอียงมากเกินไปมันก็จะแก่ยาก เออตั้งเลย ตั้งกับทำซ้ายทำขวาทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องด่วนนะครับหิวข้าวก็ไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูใหม่ เออ ครับเดี๋ยวเราก็ใส่สามสิบสองตรงกลางนะครับสองตัวเลยนะครับ ครับตรงนี้เราจะวัดนะครับสิบเก้านะครับระหว่างนี้สิบเก้าเซนนะครับเคาะมา อ่าเราแบ่งครึ่งได้สิบเก้านะครับ อ่าสิบเก้าเซน จะพอดีเลยนะครับ นั่นแหละสวยงาม ครับ นั่นละ ทางนู้นด้วยนู่นด้วย เชื่อมไปก่อน อ่าเชื่อมไปก่อนให้มันติดเหนียวเหนียวสักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเคาะแต่งเอา นั่นละ นี่ นะครับ ไม่ใช่ว่ามัวแต่แต่งอย่างเดียวก็ครึ่งวันแล้ว เลยยังไม่ได้เข้าห้องหอไม่ใช่ครับนี่ทำพ่วงต่อมาเรามาใส่กันตกครับ นี่กันตกเรา ครับเรามาดูตรงนี้หน่อยว่าตรงนี้นะถ้าเราถ้ามันเข้าไม่สนิทนะเราเจีย slope ได้นะครับเจีย slope ได้สองข้างอ้าวเชื่อมเลย นะครับตกแต่งได้นะครับแต่งได้เจียได้นะครับ นะ อ้าว แล้วเราก็ใส่สิบสองนะครับ อ่าสิบสองตัวนี้ตกแต่งได้นะครับถ้ายาวตัดออกนะครับดูแล้วไม่สวยดูแล้วมันเทมันไม่ได้ฉากก็เราก็ตัดออกได้ครับยาวถ้ายาวเกินอ่ะเราก็ตัดออกเกินไหมมันจะเทมาตัดออกหน่อย ครับ ครับไปแต่งมาแล้ว นะไปแต่งมาแล้วนะครับสวยงามใช้ได้เลย อ่านี่ครับใส่ระหว่างนี้นะครับนะก็จะพอดีกันเลย นะซ้ายตวงขวาตวง ครับเชื่อมเลยครับอืม แล้วก็ใส่อันที่สองเลยครับ นี่ อันที่สองก็ตรงนี้เลยสวยอ่าแข็งแรงครับของเราเน้นความแข็งแรงนะครับนะสวยงามอาทิจะไม่ค่อยมีขอความแข็งแรงไว้ก่อนเพราะว่า เราเงินน้อยต้องอาศัยแข็งแรงเรื่องสวยงามเดี๋ยวตกแต่งทีหลังนะครับ เสียเงินเปล่าๆสวยงาม นะเราก็เอาแข็งแรงไว้ก่อน ทน ใช้ทนใช้นานครับต่อมาเราก็มาใส่สามสิบหก นะครับใส่สามสิบหกกับสามสิบสามนะครับสามสิบหกเป็นลูกตั้งนะครับสามสิบสามเป็นตัวนอนนะตัวนอนตัวนี้ก็คือวัดระยะจากข้างล่างพื้นข้างล่างขึ้นมาสิบเจ็ดเซนนะครับนะแตะปลายขีดเลยเราก็เชื่อมได้เลยอ่า สามสิบเอ้ยอ่าสิบเจ็ดเซนนะครับนะวัดขึ้นมาได้กึ่งกลางพอดีแล้วก็เชื่อมแบบนี้เลยครับนะเชื่อมไปครบสามตัวเลยนี่ละ อ่า นะครับใส่หัวใส่ท้ายตรงกลางถ้าเหลือแล้วก็แต่งหน่อยนะครับนะไม่เป็นไรผมตัดเผื่อไปให้ นะครับตัดเผื่อไปให้ ถ้าแต่งทุกอันมันก็จะพอดีกันพอดีเลยแต่เราง่ายๆก็แต่งตัวเดียวก็ได้นะครับนะแล้วแต่ถนัดนะครับผมตัดไปให้พอดีไม่ขาดนะครับมีแต่เกินเพราะว่ากันพลาดให้โอเค
ครับชมแล้วชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณนะครับ
ครับต่อมาเราก็จะมาใส่ตัวที่ห้าสิบเอ็ดนะครับใส่ฝั่งทางขวานะครับติดกับรถนะครับ วัดขึ้นมานะครับสิบเจ็ดเซน อ่าสิบเจ็ดเซนเลยทุกตัวตรงกลางก็สิบเจ็ดเซน วัดเลย อ่า นั่นแหละครับนะถ้าทำด่วนจะเสร็จเร็วนะครับถ้าทำไม่ด่วนก็จะเสร็จช้าปกติแน่นอนนะครับ วิธีการทำนะครับแบบรวดเร็วก็บำแบบนี้นะครับแบบนี้จะเร็วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องคำนึงอะไรมากเพราะว่าตัดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านออกครึ่งสุดท้ายอย่างเดียว ผมตัดครึ่งแรกนะครับนะ ท่านนำไปเชื่อมครึ่งสุดท้าย ก็จะสำเร็จเป็นคันเดียวกัน นะครับอย่างนี้เราทำงานร่วมมือกันนะครับนะอ่าคนละครึ่งห้าสิบเอ็ดเสร็จเรียบร้อย นี่ ไว้นะครับพริบตาเดียว อ้าววางมานะครับนี่ ตอนนี้นะครับใส่เหลือใส่กันตกท้ายนะครับกันของตก กันของตกนะครับอ้าวสักนิดนึงตอนแรกนะครับ ครับวิธีการวัดหูกันตกนะครับนะกันของตกนะครับยี่สิบสี่เซน ที่มาเลยยี่สิบสี่เซนขีดเลยครับปาก อ่า นะครับยี่สิบสี่เซน ครับนี่ครับเราก็ให้พอดีเส้นนะครับปากบนนะครับปากข้างบนนะอ่าด้านบนให้พอดีเส้นนะครับเอาเชื่อมเลย ครับ นี่ครับหูหลัง กันของตกเป็นอย่างนี้ครับ ครับนี่ครับหน้าหูกันของตกนะครับเรียบร้อยเลยอ่า นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนแรกนะครับอันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับนะอ่าเดี๋ยวตอนที่สองเราก็จะมาใส่ตะเกียบกันเอาละพบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปที่สอง สวัสดีครับ